นายธันวาไกรฤกษ์อดีตผู้สมัครสสกทมพรรคพลังประชารัฐโพสต์เฟซบุ๊กผมรู้จักทั้งพี่สิระและอาจารย์อุตตมะโดยเรื่องนี้ผมจะพูดแบบเป็นกลางล่าสุดปรากฏข่าวที่พี่สิระออกมากล่าวหาทำนองว่าอาจารย์อุตตมะต้องมีความผิดด้วยและยังกล่าวว่ากกต.มีการปฏิบัติแตกต่างกับเคสของคุณธนาธรและพรรคอนาคตใหม่ผมจึงไปหาข้อมูลมาปรากฏว่ากกต.ไม่เคยมีคำสั่งหรือมีการเอาผิดใดๆกับคุณธนาธรในข้อกล่าวหาที่ได้เซ็นรับรองผู้สมัครที่ถือหุ้นสื่อโดยคุณธนาธรถูกตัดสิทธิ์ความผิดในข้อหาที่ตนเองถือหุ้นวีลักษณ์เท่านั้น ผมไม่สบายใจที่เห็นคอมเมนต์ในโซเชียลซึ่งพากันโจมตีว่าสองมาตรฐานบ้างไรบ้างและกล่าวถึงอาจารย์อุตตมะในทางเสียหายซึ่งไม่เป็นธรรมและไม่เป็นความจริงเลยอยากแชร์ให้ทุกคนรับทราบข้อเท็จจริงครับ